วันนี้จะเดินทางไปลพบุรีนะครับ ไป test หลักสูตรส่งทางอากาศนะครับ อยู่โรงเรียนศูนย์สงครามนะครับ ก่อนจะไปเราก็ต้องไปขอกำลังใจจากสาวสวยประจำค่ายของเรานะครับแพนเค้กกันเดี๋ยวเราไปขอกำลังใจจากนางกันเลยดีกว่า น่ารักจังเลย ไหนดูชุดหน่อยเร็วชุดน่ารักป่ะ เออน่ารักจังเลยเพิ่งอาบน้ำเหรอคะ
อืม
เราจะไป test ร่มอยู่ลพบุรีขอกำลังใจหน่อย
เดิมๆนั่นแหละ
อะไรคะ
อืม
ให้กำลังใจเราก่อนเร็ว
สู้สู้
สู้ๆเปล่า
สู้สู้ป่ะ
ไปไหนคะ ไปไหน
เดี๋ยว
เที่ยวไหนเราจะไปลพบุรีแล้ว นี่ไม่ไปเราจะไปลพบุรีแล้วไปไหนเนี่ย ดูมีจูงมือด้วยอ่ะ
มาทำไมเนี่ย
ก็มาหาขอกำลังใจเธอนี่ไง
นี่ใจมึงกับใจกูนะมึงใกล้กูนั่นแหละ
จริงอ่ะ
เนาะก็จะพูดเล่นว่ะ
มาขอกำลังใจนี่ไง
ทำไม
ขอกำลังเราจะไปแล้วเราไปลพบุรีแล้ว
ตอนขาไปตอนขามา จะมาไวนะ
จ้าจะรีบกลับมานะเอาอะไรเอาอะไรไหมของฝากอะ
เอาอะไรวะ
อะไรคะอะไรดีนะ
หัวใจ
หัวใจ <laughs> เข้าใจตอบนี่เราเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเอาลิงมาฝากนะ
ฮะ
เอาลิงไงลิงลพบุรีไง
เอาอะไรวะ
ดู
รีบปรับ
กะหรี่ปั๊บได้ค่ะเอามาฝากนะ
แล้วก็เอาเลอันหนึ่งคุกอันหนึ่ง
<laughs> อย่ามาจูบไม่เมื่อคืนบอกก่อนเธอทำไมเธอร้องไห้ทำไม
มึงแบบกูทำ
อุ้ยรักทำไมจะไม่รักเราอยู่ๆเธอก็ร้องไห้
นั่นละ
โอ้รักรักค่ะรักรัก <laughs> รัก
โอ้ยปวดท้อง
เพราะแค่นี้แหละเราไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะสาย
ไปเร็วๆ <laughs> สายก่อน
โอเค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  โอเคค่ะโอเค เฮ้ยมีคนสวยมาส่งยันรถเนาะ
รีบไปไหนเนี่ย
รีบสิเดี๋ยวเราไปถึงลพบุรีครับ โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย FC กันเร็ว โอเคเดี๋ยวเรา <laughs> เผลอไม่ได้เลยอ่ะเอ้ยแบนไม่เอาเดี๋ยวติดแบนไม่เอาเธอจะมา18 บวกไม่ได้
นี่ต้องเอาแวนแบบนี้
นี่อะไร เฮ้ยพอแล้วเธอจะมาเบียดอยู่ในรถไม่ได้แพนโอ้ยเธอนี่มาแล้วปิดประตูแล้วโอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย FC ด้วยเร็ว บ๊ายบาย FC ด้วยบ๊ายบายจุ๊บได้สุดจุ๊บ FC ด้วย <laughs> จะมาจุ๊บเราไม่ได้จุ๊บ FC ไม่ร้องไห้ไม่เอาอุ้ยจะทุบแทงจะทุบเด็กเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปคู่กันโอเคไหมโอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปคู่กันจุ๊บจุ๊บ FC กัน จุ๊บ โอเค ให้กอดที่หนึ่งอะ เฮ้ยเธอจะมาซบอะไรเราจะกัน
ยัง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 
ให้กอดให้กอดให้กอด โอ้ยโอ้ย เธอจะลวนลามเราอย่างนี้ไม่ได้นะแพน หมดวันนี้โควต้าเธอใช้โควต้าลวนลามเราหมดแล้ววันเนี้ย
ยังอยู่เยอะเลย
<laughs> ไม่มีเยอะโควต้าหมดแล้วของวันเนี้ยวันนี้หมดแล้วโควต้า
กูเล่นอยู่ยังไม่หมดจริงๆ
จริงเหรอ
จริงๆ
โอเคเดี๋ยวเราไปก่อนนะมันจะสายเราไปรับน้องก่อนบ๊ายบาย
น้องใครอ่ะ
เรานี่ไงน้องเราไปด้วยอีกคนหนึ่ง
ใคร
น้องเรานี่แหละ
ไก่เหรอ
ไม่ใช่ไก่โอม
มาทำไม
ก็ไปด้วยกันได้ไงไปเทสร่วมด้วยกัน
อ้าวแล้วจะไปคนเดียวสิ
ไปแล้วเธออย่ามายื้อเวลาเก่ง <laughs> เราจะกระจี้วะ พอแล้ว เราจะกระจี้พอแล้วบ๊ายบาย FC ก่อนเร็วเราจะไปละบ๊ายบายจุ๊บ โอเคค่ะ